ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ราชมงคลสุวรรณภูมิเสริมทักษะนักศึกษาจัดประกวดเขียนแผนธุรกิจ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริมาแก้วเกิด รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เป็นประธานเปิดโครงการการประกวดเขียนแผนธุรกิจในรายวิชาการจัดการธุรกิจขนาดย่อม โดยมีกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาของอาจารย์สุวรรณีหงส์วิจิตร ซึ่งได้รับเกียรติจากวิสาหกิจชุมชนทั้ง 7 ชุมชน สถานประกอบการ และสถาบันการเงิน ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ เพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้รายวิชาการจัดการธุรกิจขนาดย่อม สร้างความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป และบุคลากรของมหาวิทยาลัย ซึ่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกเมลอนบางบาน ละออฟาร์ม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ณ หอประชุมสุวรรณภูมิ ชั้น 3 อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา ธนชพร ปานเนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิรายงาน
องค์การอนามัยโลกเตือนประชาชนทั่วโลกการ์ดอย่าตกแม้ยอดผู้ป่วยโควิด -19 ลดลง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามาเรียแวนเคอร์โคฟหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของโครงการฉุกเฉินด้านสาธารณสุขแห่งองค์การอนามัยโลกเตือนว่าประเทศที่มียอดผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ลดลงยังจำเป็นต้องกวดขันด้านความปลอดภัยแม้จะมีจำนวนผู้ป่วยโรคโควิด -19 ลดลงทุกประเทศยังคงต้องระมัดระวังอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกประเทศทราบดีอยู่แล้วแต่ต้องเน้นย้ำให้ชัดเจนอีกครั้งว่าการ์ดอย่าตกด้านมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ระบุว่ายอดผู้ป่วยโรคโควิด -19 สะสมทั่วโลกขณะนี้สูงเกิน 61 ล้านรายและมียอดผู้เสียชีวิตสูงเกิน 1.4 ล้านรายโดยแวนเคอร์โคฟเตือนว่าและประเทศที่กำลังผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเนื่องจากการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้แล้วคงไม่อยากให้สถานการณ์เลวร้ายลงจนต้องกลับไปบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้ง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี